อย่างี่เง่าอย่างอนอย่าน้อยใจ เอา 3-4 ประโยคที่จะบอกต่อไปเนี้ยไปลองพูดได้เลย ประโยคแรก Sei nicht so schmollend schmollen เคยสอนไปแล้วว่าคือในเรื่องของการงอนน้อยใจงี่เง่าทีเนี้ยเราจะเติมคำว่า mal เข้าไปในประโยคก็ได้นะ modal particle ตัวเนี้ยมันไม่ได้มีความหมายอะไรเพียงแต่ว่ามันทำให้ประโยคเนี่ยแบบดูเฮ้ยลื่นสละสลวยนะคะอย่าไปแปลตรงตัวนะคะ Sei mal nicht so schmollend แบบนี้ก็ได้คืออย่างงอนอย่างงี่เง่าอย่าน้อยใจ หรือเราใช้คำว่าอะไร böse คำนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันแปลได้หมดนะคะงอนงี่เง่าน้อยใจเช่น Seid nicht so böse คืออย่างงอนอย่างงี่เง่าอย่าน้อยใจหรือ sei mal nicht so böse หรือเราใช้อีกคำคำว่า beleidigt นะคะคำนี้นอกจากจะแปลว่าด่าแล้วเนี่ย beleidigen นะคะแปลว่าด่าแล้วเนี่ยเรายังเอามาใช้ในลักษณะที่งอนงี่เง่าน้อยใจได้ด้วยนะคะอย่างงอนอย่างงี่เง่าอย่าน้อยใจ Sei nicht so beleidigt Sei nicht so beleidigt ไปลองพูดดูค่ะทุกคน